สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way หกสิบเก้า ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกตำนานของนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งญี่ปุ่น ซามูไรและนินจา ที่โลกต้องจารึก วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปในยุคเซ็นโกกุ ยุคแห่งสงครามที่ไม่สิ้นสุด เพื่อพบกับเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไม่เคยถูกจารึกว่าเป็นผู้ชนะ แต่กลับเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจของใครหลายคน ชายที่ชื่อว่ายามาชิโระ ทาโรซาเอมอน ลองจินตนาการถึงภาพ มือที่สั่นเทากำดาบที่เต็มไปด้วยคราบเลือด นั่นไม่ใช่เลือดของศัตรู แต่เป็นเลือดของความพ่ายแพ้ ทาโรซาเอมอน ซามูไรหนุ่มที่ถูกตราหน้าว่าอ่อนแอที่สุด ผู้ที่พ่ายแพ้ให้กับนินจาแห่งเงามืด และต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป แต่มันยังไม่ใช่จุดจบของเขา นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่แท้จริง เรื่องราวการเดินทางของซามูไร ผู้พ่ายแพ้ เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นผู้ชนะที่ไร้เทียมทาน เราจะย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิตของเขา ตั้งแต่ต้น การฝึกฝนที่แสนทรหด และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ต้องใช้ทุกสิ่งที่มี เตรียมตัวให้พร้อม และมาสัมผัสจิตวิญญาณแห่งการไม่ยอมแพ้ไปพร้อมกัน เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นที่แคว้นฮิเมจิ ในค่ายฝึกดาบเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนร่วมสำนักดูถูกและแกล้งแกล้งอยู่เสมอ นั่นคือทาโรซาเอมอนในวัยเด็ก เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ ร่างกายผอมบาง แรงน้อย และการจับดาบของเขาก็ไม่มั่นคงเลยแม้แต่น้อย เจ้ามันอ่อนแอเกินไป กลับไปเลี้ยงไก่ที่บ้านเถอะ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้นทุกครั้งที่เขาทำพลาด แต่ถึงแม้ร่างกายจะอ่อนแอ หัวใจของเขาก็ยังคงแข็งแกร่ง ลูกเอ๋ย ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อ แต่อยู่ที่หัวใจ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เสียงของอาจารย์ชิเกรุที่คอยสอนและปลอบใจเขาเสมอ ทาโรซาเอมอนจำคำพูดนั้นขึ้นใจ เขาลุกขึ้นมาฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงกว่าใครๆ ทุกวัน ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างจนถึงดึกดื่น เสียงไม้กระทบกันดังก้องไปทั่วลานฝึก เขาหกล้ม เลือดออกแต่ก็ยังลุกขึ้นมาใหม่ วันนี้ข้าต้องยกดาบนี้ให้ได้ เขาพูดกับตัวเอง สายตาที่เคยสั่นไหว กลับเต็มไปด้วยประกายไฟแห่งความมุ่งมั่น เขาพยายาม พยายาม และพยายามต่อไป ไม่เคยมีคำว่า ยอมแพ้ อยู่ในพจนานุกรมชีวิตของเขาเลย และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดจากการแกล้งลื่นเปลือกกล้วยธรรมดาธรรมดาในออฟฟิศ ผมก็กลายเป็นผู้สืบทอดภารกิจในการค้นหาขุมทรัพย์แห่งความสุข และนำรอยยิ้มไปสู่ผู้คนทั่วโลก ทุกวันนี้ผมยังคงพยายามถอดรหัสเปลือกกล้วยอันนี้อยู่ครับ แม้จะยังไม่สำเร็จ แต่ผมก็มีความสุขที่ได้ทำ เพราะผมรู้ว่าทุกรอยยิ้มที่ผมสร้างขึ้นมา มันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ขุมทรัพย์แห่งความสุขนะ ที่แท้จริง แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอเรื่องราวฮะ อะไรนะ ในชีวิตบ้างไหมครับ เรื่องราวที่ดูเหมือนจะไร้สาระ แต่กลับเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะครับว่า บางทีสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆรอบตัวเรานี่แหละ อาจจะมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ฮะ อะไรนะ ใครจะไปรู้ว่าเปลือกกล้วยจะเปลี่ยนชีวิตปะกนได้ขนาดนี้แล้ว คุณล่ะครับ เชื่อไหมว่าเปลือกกล้วยสามารถเปลี่ยนโลกได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของผม และอยากรู้ว่าผมจะถอดรหัสเปลือกกล้วยนี้สำเร็จไหม อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องฮะอะไรนะ ของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ขุมทรัพย์แห่งความสุขด้วยกัน ผมรับรองว่า คุณ นั่นจะไม่ผิดหวัง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หลังจากความพ่ายแพ้ครั้งนั้น ทาโรซาเอมอนตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อฝึกฝนตัวเองให้เหนือกว่าขีดจำกัดของตัวเอง เขาเดินทางเข้าสู่ป่าไผ่ลึก ที่ซึ่งไม่มีใครรบกวน เพื่อฝึกฝนตามลำพัง ทุกวันเขาจะฝึกซ้อมตั้งแต่เช้าตรู่จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน ท่าที่หนึ่งฟัน ท่าที่สองแทง เสียงของเขาก้องไปทั่วป่า เขาฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนร่างกายจดจำการเคลื่อนไหวได้เอง หากข้าไม่มีพรสวรรค์ข้าก็จะใช้ความพยายาม ความพยายามที่มากกว่าใครๆ เขาลองใช้ดาบของจริงที่หนักและคมกว่าดาบไม้ เชียบเสียงดาบแหวกอากาศ เขาเหวี่ยงมันด้วยความมุ่งมั่น แม้แต่แขนจะสั่น แต่ก็ไม่ยอมปล่อย ในยามค่ำคืน เขาจะนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อทำจิตใจให้สงบ จิตใจต้องนิ่งราวกับผิวน้ำในบ่อ หากวุ่นวายก็ไม่อาจมองเห็นเงาสะท้อนที่แท้จริงได้ เขาหลับตา หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ปล่อยวางทุกสิ่ง ปล่อยวางความพ่ายแพ้ ปล่อยวางความกลัว มีเพียงสติและจิตใจที่มุ่งมั่น ร่างกายของเขาค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น กล้ามเนื้อที่เคยผอมบาง เริ่มปรากฏชัด แววตาที่เคยหวั่นไหว กลับเต็มไปด้วยความสงบและมั่นใจ เขาคือซามูไรที่แข็งแกร่งขึ้นจากข้างใน ในขณะที่ทาโรซาเอมอนกำลังฝึกฝนตัวเอง เงาแห่งความชั่วร้ายก็ได้คืบคลานเข้ามา ณ ปราสาทฮิเมจิ ปราสาทที่สวยงามและยิ่งใหญ่ ได้ถูกคุกคามโดยกลุ่มนินจาลึกลับ กลุ่มนินจาแห่งคิรัน พวกเขาปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด สังหารผู้คนอย่างเลือดเย็น และขโมยสมบัติของปราสาทไปอย่างไร้ร่องรอย หัวหน้าของกลุ่มนินจา คือโคสุเกะ นินจาผู้ไร้ความปราณีที่มีฉายาว่าเงาแห่งความตาย เขาสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าสายลม และไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาที่แท้จริงของเขา ไม่มีใครเคยเอาชนะเขาได้ ข่าวลือเรื่องความโหดเหี้ยมของโคสุเกะ แพร่กระจายไปทั่วแคว้น สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน เจ้าเมืองฮิเดโยชิ ตัดสินใจประกาศตามหาซามูไรผู้กล้า ที่จะมาปราบโคสุเกะและกลุ่มนินจา ใครก็ตามที่สามารถกำจัดโคสุเกะได้ จะได้รับรางวัลอย่างงาม และได้รับการจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ ข่าวนี้ไปถึงหูของทาโรซาเอมอนที่กำลังฝึกอยู่ในป่าไผ่ เขาลุกขึ้นยืน ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถึงเวลาแล้ว เวลาที่ข้าจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อปกป้องผู้คน มุ่งหน้ากลับสู่ปราสาทฮิเมจิ เพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของเขา และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดจากการแกล้งลื่นเปลือกกล้วยธรรมดาดาในออฟฟิศ ผมก็กลายเป็นผู้สืบทอดภารกิจในการค้นหาขุมทรัพย์แห่งความสุข และนำรอยยิ้มไปสู่ผู้คนทั่วโลก ทุกวันนี้ผมยังคงพยายามถอดรหัสเปลือกกล้วยอันนี้อยู่ครับ แม้จะยังไม่สำเร็จ แต่ผมก็มีความสุขที่ได้ทำ เพราะผมรู้ว่าทุกรอยยิ้มที่ผมสร้างขึ้นมา มันคือส่วนหนึ่ง ของการเดินทางสู่ขุมทรัพย์แห่งความสุขที่แท้จริงแล้ว คุณล่ะครับ เคยเจอเรื่องราวฮะอะไรนะในชีวิตบ้างไหมครับ เรื่องราวที่ดูเหมือนจะไร้สาระ แต่กลับเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะครับ ว่าบางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเรานี่แหละ อาจจะมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ฮะอะไรนะ ใครจะไปรู้ว่าเปลือกกล้วยจะเปลี่ยนชีวิต พระขนาดนี้แล้ว คุณล่ะครับ เชื่อไหมว่าเปลือกกล้วยสามารถเปลี่ยนโลกได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของผม และอยากรู้ว่าผมจะถอดรหัสเปลือกกล้วยนี้สำเร็จไหม อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องฮะอะไรนะของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ขุมทรัพย์แห่งความสุขด้วยกัน ผมรับรองว่าคุณ นั้นจะไม่ผิดหวัง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เมื่อทาโรซาเอมอนได้ปะทะกับนินจาจนเหนื่อยล้า เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก ฮ่า ในที่สุดก็มาแล้ว ซามูไรผู้กล้าที่กล้ามาขวางข้า เสียงนั้นมาจากชายในชุดนินจาสีดำสนิทที่ยืนอยู่บนยอดหลังคาปราสาท โคสุเกะ ทาโรซาเอมอนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา ใช่แล้ว ข้าเอง เจ้ามาตายกับข้าซะเถอะโคสุเกะ ตอบ การต่อสู้ครั้งสุดท้าย การเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของทาโรซาเอมอน โคสุเกะเคลื่อนไหวเหมือนเงา เขาสามารถหายตัวไปได้ในพริบตา บูบเขาปรากฏตัวขึ้นข้างหลังทาโรซาเอมอน เร็วเกินไป ทาโรซาเอมอนรีบหันไปฟัน แต่ก็ไม่โดนอะไรหัวเราะ เจ้ามันช้าเกินไปซามูไรน้อย โคสึเกะ เริ่มโจมตี คุไนพุ่งเข้าใส่ทาโรซาเอมอนจากทุกทิศทาง ชึบ คุไนบาดเข้าที่แขนของทาโรซาเอมอน เลือดไหลออกมา ทาโรซาเอมอนรู้สึกสิ้นหวัง ข้าจะเอาชนะเขาได้ยังไง เขาเร็วกว่าข้า แข็งแกร่งกว่าข้า ความคิดนี้กลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้ง แพ้อีกแล้ว ข้ามันก็แค่ซามูไรผู้พ่ายแพ้ เขาคิด ในขณะที่ทาโรซาเอมอนกำลังจะยอมแพ้ เขาก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง ลูกเอ๋ย ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อ แต่อยู่ที่หัวใจ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เสียงของอาจารย์ชิเกรุ ดังขึ้นในหัวของเขา ราวกับเป็นคำปลุกใจที่ตรงจากอดีต เขานึกถึงภาพตอนที่เขายังเด็ก ในวันที่เขาพ่ายแพ้ให้กับคาซึยะ อาจารย์ชิเกรุเข้ามาปลอบใจเขา เจ้าอาจจะล้มลง แต่เจ้าต้องลุกขึ้น ทุกครั้งที่ล้ม เจ้าจะแข็งแกร่งขึ้น อาจารย์ ข้าขอโทษ ข้ากำลังจะยอมแพ้ เขาพูดในใจ แต่แล้วเขาก็นึกถึงทุกสิ่งที่เขาฝึกฝน มากราบเหงื่อ กราบเลือด รอยแผล ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทุ่มเทมา ไม่ ข้าจะยอมแพ้ไม่ได้ ข้ามีหน้าที่ต้องปกป้องผู้คน เขามองไปที่ชาวบ้านที่กำลังหลบหนี และนึกถึงคำพูดที่อาจารย์เคยสอน จงอย่าต่อสู้ด้วยพลัง แต่จงต่อสู้ด้วยหัวใจ เขาปิดตาลง ปล่อยให้ความกลัวและความสิ้นหวังหายไป ข้าจะใช้สิ่งที่ข้ามี ความมุ่งมั่นของข้า หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของข้า เขาเปิดตาขึ้น แววตาของเขาเปลี่ยนไป จากความกลัวกลายเป็นความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยม และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดจากการแกล้งลื่นเปลือกกล้วยธรรมดาธรรมดาในออฟฟิศ ผมก็กลายเป็นผู้สืบทอดภารกิจในการค้นหาขุมทรัพย์แห่งความสุข และนำรอยยิ้มไปสู่ผู้คนทั่วโลก ทุกวันนี้ผมยังคงพยายามถอดรหัสเปลือกกล้วยอันนี้อยู่ครับ แม้จะยังไม่สำเร็จ แต่ผมก็มีความสุขที่ได้ทำ เพราะผมรู้ว่าทุกรอยยิ้มที่ผมสร้างขึ้นมา มันคือส่วนหนึ่ง ของการเดินทางสู่ขุมทรัพย์แห่งความสุขที่แท้จริงแล้ว คุณล่ะครับ เคยเจอเรื่องราวฮะ อะไรนะ ในชีวิตบ้างไหมครับ เรื่องราวที่ดูเหมือนจะไร้สาระ แต่กลับเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะครับ ว่าบางทีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวเรานี่แหละ อาจจะมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ ฮะ อะไรนะ ใครจะไปรู้ว่าเปลือกกล้วยจะเปลี่ยนชีวิต พลได้ขนาดนี้แล้วคุณล่ะครับ เชื่อไหมว่าเปลือกกล้วยสามารถเปลี่ยนโลกได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของผม และอยากรู้ว่าผมจะถอดรหัสเปลือกกล้วยนี้สำเร็จไหม อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องฮะอะไรนะ ของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ขุมทรัพย์แห่งความสุขด้วยกัน ผมรับรองว่าคุณ น่าจะไม่ผิดหวัง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หลังจากเหตุการณ์นั้น ทาเรซาเอมอนได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ เขาได้ช่วยปกป้องปราสาทฮิเมจิ และนำความสงบสุขกลับคืนมา เขาไม่ได้รับฉายา ผู้ชนะที่ไร้พ่าย แต่เขาได้รับฉายาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ซามูไรผู้พ่ายแพ้แต่ไม่ยอมแพ้ เขาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เรื่องราวของยามาชิโร ทาโรซาเอมอน จึงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ชีวิตคนเราไม่ได้วัดกันที่ว่าเราชนะกี่ครั้ง แต่วัดกันที่ว่าเราลุกขึ้นจากความพ่ายแพ้ได้กี่ครั้งต่างหาก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของยามาชิโร ทาโรซาเอมอน ซามูไร ผู้ที่สอนให้เรารู้จักคำว่า หัวใจแห่งนักสู้ อย่าลืมนะครับ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การไม่มีอุปสรรค แต่อยู่ที่การที่เรากล้าเผชิญหน้ากับมัน และเอาชนะมันให้ได้ ถ้าเพื่อนๆ ชอบเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง Samurai Way หกสิบเก้า ของเราด้วยนะครับ และถ้ามีเรื่องราวซามูไรคนไหนที่อยากให้ผมมาเล่า คอมเมนต์มาได้เลยข้างล่างนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ